เพชร พารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพาไปตามเลขป้าสถาเฮาไปตามกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะ ไปเลยค่ะ
ถ้าธูปแตกออก
เลขนายกด้วยไง
อืม
นี่อันไม่มีจะขายแล้วเลขนี่
ตัวไหน
บอกว่าสามศูนย์
โอ้สา
สามศูนย์มันแตกเลยนะแต่ยายเชื่อว่าออกแน่นอนเลยตอนสี่หนึ่งหนึ่งมันแตกมันก็ยังออกหนึ่งหนึ่งล่างเลย
ออกตัวไหน บ่
อืมแต่ยายว่าแตกมันต้องออกสองสามศูนย์ที่จุดเมื่อกี้ไหนที่
ทูบ
พี่สถาพรจุดได้แล้ว
ทูบแตก
สักพักมันแตกเลย
โอ้
ถ้าแตกมันออกนะ
ป้าสถาพรนะครับ มาทุกวันพระนะครับ งวดที่แล้วของเลขของคุณป้าสถาพรนะครับ เข้าตรงๆเข้าเต็มๆเลยนะครับอ่าเป็นงวดที่ สามสิบห้า แล้วกันนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมนะครับ ชมคลิปนี้ให้จบเด้อเดี๋ยวเราไปหาป้าสถาพรกันนะครับไปไปกันเลย
สามศูนย์มันแตกเลยนะแต่ยายเชื่อว่าออกแน่นอนเลยตอนสี่หนึ่งหนึ่งมันแตกมันก็ยังออกหนึ่งหนึ่งล่างเลย
ออกตัวไหน บ่
อืมแต่ยายว่าแตกมันต้องออกสองสามศูนย์ที่จุดเมื่อกี้ไหนที่
ทูบ
พี่สถาพรจุดได้แล้ว
ทูบแตก
สักพักมันแตกเลย
โอ้
ถ้าแตกมันออกนะ
ครับถ้าทูบแตกออก
เลขนายกด้วยไง
อืม
นี่อันไม่มีจะขายแล้วเลขนี่
ตัวไหน
บอกว่าสามศูนย์ก็จุดได้สามศูนย์พอสักพักมันแตกไงนี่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 พี่สถาพรบอกเขาดิ
ศูนย์โอ้ส บ่ อืม เออ
นั่นนั่น
มันแตกบุ๊บเลย
จ้าดูสักพักมันแตกเลย
ธูปแตก
โอ้ทูบแตกเลย
แต่ถ้ายายนะยายจะถือว่าถ้าแตกมันออก
ครับ
เห็นไหมตอนนั้นพี่สถาพรแกจุดได้สองคนกับยายมองเห็นปุ๊บสี่หนึ่งหนึ่งมันก็แตกปุ๊บแต่มันไม่ได้ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะมันออกหนึ่งหนึ่งล่าง
ครับ โอ้
อันนี้แกแตกแกจุดได้สองสามศูนย์มันแตกอีกแต่ยายว่าสามศูนย์เลขนายกแน่นอนเลย
อืม
แกจุดธูปเสียดายมาไม่ทันนั่นแกจดไว้ในกระดาษไปดูเลยนั่น
เสียดาย ครับ
นี่ยายบอกได้แค่นี้นนไปถามแกนั่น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 
สามตัวเด้สามตัว สองสามศูนย์เลย
จ้า
โอ้
เลขเคมี
เดี๋ยวมาทางนี้ งวดนี้ งวดนี้งวดที่เท่าไหร่นะ
งวดที่สามสิบห้าจ้ะสวัสดีค่ะ
สามสิบห้าแล้วครับ สวัสดีครับป้าสถาพร
ไปเลย
สวัสดีเอฟซีทุกท่าน
สวัสดีนะครับ
อืม
ขอให้โชคดีอีกนะงวดนี้จ้ะ
ครับ
สาธุ
งวดต่อไปนี้งวดที่สามสิบห้า
สามสิบห้าจ้ะ
อืม
มันกันกระดาษกี่มือความ
เลขอะไร โอ้ อะไรนี่มีอะไรนี่อยู่ตรงนี้
หินหินโบราณ
หินโบราณ
จ้ะ
ทำยังไงเอาหินโบราณ มาขอเอาบ่
ขอแล้ว
มานั่งด้วยกันนี่มานั่งตรงนี้
ก็เอาแป้งรูปแล้วเห็น โหนบอกกับยายนั่นคนเดียวพอแล้ว
มาคุย
เอ๊ะมานั่งตรงนี้
<laughs> จำตัวไปทุกที
<laughs>
อันนี้คือยายเห็นเองเด้อไม่เกี่ยวกับยายนี่เด้อ
ครับ โอ้ ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ยายคนนี้เขาเห็นเขาเขารูปได้เขาเห็นสองสามศูนย์แต่ส่วนยายยายเห็นเก้าสามศูนย์
โอ
แต่ข้องพี่สถาพรเขาเห็นสองสามศูนย์
สองสามศูนย์
เลขยายมี
จ้านี่เลขยายมี
อ๋อ เลขยายมี
กับเลขเทวดาน้อย
อ๋อ
เออแต่แต่ยายมองเห็นเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
จ้า
อืม ป้าถาพรงวดนี้ฝันไหม ครับ
ฝันว่ายายฝันโตงวดจ้ะ
ครับ
เหมือนยายมาบอกว่าหนึ่งศูนย์นะลูกหนึ่งศูนย์มา
หนึ่งศูนย์เขามายายยายมาบอก
เหมือนยายมีมาบอก
อยู่มันยายมีมาบอกงวดโอ้เหมือนงวดที่แล้วเลย
จ้ะโต
งวดที่แล้วก็ยายมีมาบอกให้มาอืมหนึ่งศูนย์
จ้ะ
อืมได้เขียนได้ไหมหนึ่งศูนย์
ไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียน
อ๋อแต่ว่าพวกนี้มันมีเลขวันงวดวันนี้เนี่ยวันพระวันนี้เนี่ยมันมีเลข เลขหิน
จ้ะ
แล้วก็เลขยายมี
จ้ะ
แล้วก็เลขเทวดาน้อยที่ไปจุด
จ้ะ จ้ะอันนี้เห็นในหัวหมู
อ๋อ เห็นในหัวหมู
จ้ะสองห้าสามเจ็ด
เห็นไหนเห็นในหัวหมูนี่สอง
สองห้าสามเจ็ด
ห้ากับสามเจ็ดในหัวหมู
จ้ะ
แล้วก็ในหิน
ในหินยายเห็นเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ในหินนะ
แต่ยายมีจุดธูปได้แตกพลุสองสามศูนย์
แตกพลุมีคนถ่ายได้ไหมแตกพลุ
ก็สองคนตายถ่ายไปเลยลูก
บ่
แต่ถ้าเป็นยายยายว่าถูก
ถูกอืม
มันออกตอนตอนสี่หนึ่งหนึ่งมันยังแตกเลยมันยังออกหนึ่งหนึ่งเห็นไหมหนึ่งหนึ่งล่าง
ครับ ครับ
นี่ยายว่ามันออกตัวนี้แหละนี่
ไหนจะออกตัวไหน
นี่
สองสามศูนย์นี่
ตัวที่จุดจุดแล้วแตกน่ะ
ทูบแตก
จ้ะยายว่าตัวนี้นะ
อืม ครับ
ยายยายคิดว่ายายเคยเคยจิตสำนึกยายยายว่าถ้ามันแตกมันจะออกตัวนี้จริง
อ๋อ
ยายเคยจำมันออกจริง
ครับ อืมถ้าแตกทีไรออกทุกที
จ้ะ
ทูบแตกทีไรนี่ออกทุกทีเลย
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นยายจุดกับพี่สถาพร
ครับ
ทีพอจุดออกไปนิดนึงมันก็แตกไอตอนสี่หนึ่งหนึ่งนะแต่มันไม่ได้ออกสี่หนึ่งหนึ่งนะมันออกหนึ่งหนึ่งล่างมันก็แตกมันก็ออกหนึ่งหนึ่งล่างจริง
ครับ ครับ หนึ่งหนึ่งล่าง อ
แต่นี่ยายมาเห็นจุดปุ๊บมันแตกนี่ยายว่าต้องมาตัวนี้แน่นอนเลย
ืม ครับ
สองสามศูนย์ของเลขพี่สถาพรที่จุดธูปนะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ยายเชื่อตรงนี้
เชื่อเชื่อว่ามันจะออกตรงนี้
เชื่อว่าออกตัวนี้
เอาเลขตัวนี้มันเป็นเลขขดังเขาเลยนะเนี่ย
ดังก็ช่างมันก็หนึ่งหนึ่งยังดังยังออกเลย
เออ
เออ ทำยังไงไม่ให้ดังก็มันดังแล้วก็ช่างมัน
เลขนายกด้วย
ใช่ นั่นเลย
นายกคนที่สามสิบ
อ่ะยายพูดอีกครั้งหนึ่งนี่คือคือจิตสำนึกของยายนะ
ครับ ครับ
ถ้ามันไม่มาสามศูนย์มันมาสองสามก็ได้
อ๋อ
นะแรกนายกสามสามศูนย์ใช่ไหม
ครับ
มันอาจจะมาสามสองใครจะรู้มันล่ะ
ครับ
เออนี่ยายพูดได้แค่นี้เลย
อืม ครับ
ลองซื้อดู
ลองซื้อดู
ถ้าแตกแล้วออกจริงเลย
อ๋อ
พวกพวกยายเป็นโชคคนพระโชคเชื่อโบราณนะถ้าว่าแตกมันออกจริงนะ
เสื้อโบราณ หมายถึงว่าทูบแตกเลขแตกเลขอะไรอย่างเงี้ยออก
จำจำได้ไหมคุณครู
ครับ
ที่รัตนกิโลตอนพี่สถาพรไปจุดหนึ่งสามศูนย์มันแตก
ครับ เออ
มันยังออกสามศูนย์ล่างเลยเออ
ออก ออกเลยเออใช่
เห็นไหมนี่มาอีกนี่
นี่ นี่นี่นี่ก็แตกแตกอีก
นายกอีกมาแตกอีกนี่ดีมาดีสามศูนย์บนใครจะรู้มันล่ะ
ครับ
เออ
อืม
เพราะเลขมันหมุนเอาไงมันออกยังไงก็ได้ลูก
ใช่ ใช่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 
ออกแล้วออกอีก
ใช่
อืมซื้อดูก็แล้วกันยายว่ายายยายชอบเลขนี้นะ
อืม
แต่ถ้าเขาอั้นสามสามศูนย์นะมันจะมาสามสอง
ครับ
จ้านี่คือยายได้ชอบนะพี่สถาพรจุดเพราะยายต้องจำแต่เขาได้แต่เขายายไม่ถูกยายเสียดายจน
อืม ครับ อืม
ของงวดนี้ยายคิดว่ายังไงยายต้องซื้อแน่นอนเลยเพราะยายเห็นมันแตกจ้า
ยังไงต้องซื้อเลย ครับ
อย่างมันน้อยก็ได้แล้วสามใบนี่
สามใบ
ลอตเตอรี่
ซื้อไว้หรือยังยัง
นี่จะไปพรุ่งนี้
โอ้จะไปเอา
ไปเอาที่ตลาด
อ๋อสามใบเลย
จ้า
จะเอาสองสามศูนย์นี่เลย
จ้า
ตัวนี้เลย
จ้า
อืมเลขเยมีเลขเยมี นี่เลขหินเก้าสามศูนย์
นี่ไอไอไอเก้าสามศูนย์นี่ยายชอบข้างหน้ารอตเตอรี่
เลขเยมีสองสามศูนย์ อ๋อ
เลขข้างหน้าน่ะ
เลขหน้า
ส่วนไอตัวนี้เลขท้าย
ลอตเตอรี่ ครับ สองสามศูนย์นี่เลขท้าย
จ้า จ้า
อืมเลขเทวดาน้อยเนี่ยชอบไหมเลขเทวดาน้อยนี่เก้า
ไอ้นั้นยายไม่ซื้อหรอกยายจะซื้อใต้ดินเอา
อ๋อไม่ซื้อเก้าหกศูนย์นี่ไม่ซื้อ
<laughs> ซื้อใต้ดินแต่ไม่ชอบลอตเตอรี่
อ๋อแล้วเลขอะไรนี่
เลขหัวหมู
เลขหัวหมู
จ้า
สองห้ากับสามเจ็ด
จ้าที่พี่สถาพรจุดได้ในหัวหมูแก
ครับและอะไรนี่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 
เลขเลขมันออกไหมคะ
พี่ไหนหัวหมูเอามาให้แกดูดิอยู่ไหน
จับทูบ
เอาออกหมดแล้ว
ออกแล้วอ๋อ
เอาออกหมดแล้ว
อันนี้จับทูบได้
ครับ ตัวนี้จับทูบ
จ้ะ
อืม
ได้สิบหกดอกกับห้าดอก
ได้ สิบหกดอกกับห้าดอก
จ้ะ
อืมก็เลยหนึ่ง
จับมา หนึ่งหก
หกห้า
ห้า จ้ะ
อืม ครับ นี่
แต่ยังเจ็ดหลายปีเลยนี่
เลข ครับยายชอบมากยังชอบอยู่เลย
ชอบ
ไหนชี้ดูสิ
ตัวนี้ข้างหน้าตัวนี้ข้างหลังอันนี้เลขท้ายลอตเตอรี่ข้างหน้าอันนี้เลขท้ายลอตเตอรี่ข้างหลังยายชอบ
ข้างหน้า ครับ อ๋อ เก้าสามศูนย์กับสองสามศูนย์เนี่ย
จ้า
อ๋อ
ท้ายหน้าท้ายหลัง
ท้ายหน้าท้ายหลัง
มันออกเลย
จ้ะ
มันออก
ท้ายหน้าโอ้
ข้างนี้เลขข้างหน้านี่ข้างหลัง
เลขข้างหน้าเลขข้างหลังเออ
จ้า
เลขยายมีนี่จะอยู่ข้างหลังเลข เลขหินนี่จะอยู่ข้างหน้า
เลขหินจะอยู่ข้างบนโอ้อยู่ข้างหน้า
ครับ ครับ
เห็นไหมตอนนั้นแกจุดได้อย่างนี้มันก็ไปเห็นไหมเลขท้ายสามตัวสามเจ็ดสามที่แกได้ใบหนึ่งน่ะ
ครับ เออใช่ใช่
ก็จุดได้อย่างนี้แหละ
ใช่
แต่บังเอิญยายซื้อไม่ได้
แตกเลขเลขทูบแตกอะไรออกทุกที
จ้า
อื
นี่ยายนี่ได้คนเดียวยายไม่ได้เลยเพราะยายซื้อไม่ได้
ม ครับ
มันมีแต่เจ็ดสองเจ็ดยายเลยไม่เอา
อืม ครับ
พอยายเห็นมาเห็นแตกโอ้ยังไงต้องออกตัวนี้แหละ
เจ้า ครับครับ เลขทูบแตก
อืมถ้าแตกมันออกยายบอก
อืม ถ้าแตกออกแน่นอน
จ้า
ยายฟันธงละ
จ้า
ครับ
ฟันธงว่าออกถ้าแตกออก
ฟันธงว่าออกอืม
ยายเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ โอเคโอเค
อ้าวสัมภาษณ์แล้วนักเรียนสูงอายุของคุณครูเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้ป้าสถาพร ฟันธงฟันธง งวดนี้อ่ะ ป้าสถาพรฟันธงแล้วนะครับคุณผู้ชม
ก็ว่าเลขคุณยายนี่แหละค่ะ
เลขคุณยายมี
ก็รองมาก็เลขเทวดาน้อย
ถือหันเข้ามาหน่อยสิหันไปหน่อย
ลองมาก็เทวดาน้อยเออ
นี่หั่นแกเออ
จ้ะ
ครับ นี่ตัวรอง ยายคือชอบสอง
จ้ะ
สาม
สองสามศูนย์
ศูนย์ อ่ะป้าสถาพรนะครับคุณผู้ชมนะครับคือ
ก็อย่างงวดที่ผ่านไปเลขเก้าเลขเทวดาน้อยก็เต็มเต็มเลย
ครับเข้าเต็มตมเข้าเต็มเต็มเลย
เจ็ด เจ็ดสามเจ็ด
ครับ
เสียดายยายไม่ซื้อได้ซื้อไม่ได้ไม่งั้นก็ได้ใบหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับนี่นะครับคุณผู้ชมนะเอาแคปหน้าจอไว้เนาะ
ซื้อไม่ได้มันไม่มี จ้ะ
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือเลขงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนเลขหินคือเลขเก้าสามศูนย์แล้วก็เลขยายมีสอง สามศูนย์แล้วก็เลขเทวดาหน่อยเก้าหกศูนย์
ยายบอก อืม
แล้วก็เลขหัวหมูสองห้าสามเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับ
หัวหมู ไอ้สามตัวให้ซื้อลอตเตอรี่บอกเขานี่
สามตัวให้ซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อซื้อลอตเตอรี่เอานะครับ
เลขหน้าเลขท้าย
ซื้อลอตเตอรี่เอาเลขหน้าเลขท้าย
เลขท้ายหน้าท้ายหลัง
ท้ายหน้าท้ายหลังให้ซื้อลอตเตอรี่เอา
จ้ะ
ถ้ามีแบบว่า เก้าสามศูนย์สองสามศูนย์อย่างนี้เลขหกตัวใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
เก้าสามศูนย์สองสามศูนย์ออกรางวัลที่หนึ่งเก้าสามศูนย์สองสามศูนย์เฮ็ดจะได้สิบ่
บ่พรุ่งบ่
บ่พรุ่งบ่สิบ่กระโดดลงเนาะ <laughs> เออดังเลยสองคนดังเลย
โอ้ยแต่นี้ดังเลยสองคนนี้ ถ้าเกิดมันมาอย่างนี้หกตัวโอ้ยพอดีเลยเนาะเราสองคนรวยเลย <laughs> ใจสำคัญแต่ว่าซื้อได้ไหมแค่นั้นเอง
ครับรวยเลยเออ ครับคุณผู้ชมนะครับก็คือสรุปแล้วนะครับสำหรับตัวเลขป้าสถาพรนะครับ ทุกวันพระให้ทุกวันพระก็คืองวดนี้งวดที่สามสิบเท่าไหร่สามสิบห้าแล้วนะครับคุณผู้ชมงวดที่สามสิบห้าแล้วมาลุ้นกันงวดที่สามสิบหกจะออกเลขอะไร แต่ว่าป้าสถาพรให้ทีเด็ดแล้วแหละ ก็คือเลขนี้นี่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 นะครับ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยเด้องวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนกันยายนนะครับแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอ
ติดตามให้เด้อค่ะเพจพารวยค่ะ ก็ได้ไปตามตัวเลขให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แอดบ่ว่างนะคะเนาะ ไปโรงพยาบาลหาหมอค่ะพาแม่ไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ ไปได้ ตามตัวเลขให้แล้วนะคะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบสำเร็จแล้วค่ะเนาะสวัสดีค่ะ